ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่ชุมชนมณีไพรสนพบต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าระหว่างที่เครื่องจักรกำลังมีการขุดลำห้วยแม่สอดเพื่อก่อสร้างผนัง กั้นลำห้วยแม่สอด ตามโครงการป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครแม่สอดบริเวณข้างวัดมณีไพรสนด้านหลังเตาอบสมุนไพรวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยได้ขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ใหญ่มากขนาดลำต้นตอนล่างชาวบ้านบอกว่าต้องใช้สามคนโอบคาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีหรือมากกว่านั้นเมื่อขุดพบก็ได้มีการใช้รถแบ็คโฮชักลากขึ้นมาจากลำห้วยแม่สอดมาวางไว้ที่บริเวณข้างลำห้วยจากนั้นได้มีชาวบ้านที่เริ่มทราบข่าวก็ขุดพบ ต้นเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ทำให้ชาวบ้านที่มีความเชื่อและศรัทธาได้นำดอกไม้ธูปเทียนอาหารคาวหวานและชุดไทยสตรีโบราณมาสักการะไหว้กราบถวายต้นเจ้าแม่ตะเคียนตามความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านชาวบ้านในชุมชนมณีไพรสนบอกว่าจะประสานกับทางวัดมณีไพรสนเพื่อขอให้ทางวัดได้หาพื้นที่นำต้นตะเคียนยักษ์มาวางตั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อและความศรัทธาเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นมงคลที่อยู่ๆก็มีการขุดพบต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยร้อยปีที่ไม่สามารถขุดพบได้ง่าย สำหรับข่าวความคืบหน้าในเรื่องการขุดพบต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยร้อยปีนี้ที่ลำห้วยแม่สอดใกล้กันกับวัดมณีไพรสนนั้นผู้สื่อข่าว จะได้ติดตามและนำเสนอเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบต่อไป